ไปทำก็ได้พี่ ไปทำก็ได้นี่ เอาทำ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  เดี๋ยวงอนแล้วเดี๋ยวผมบอกแม่ทำคลิปเนี้ย
เรียกไว้มันเดือดนะ
ไหน อ้าวสวัสดีครับ
มาอีกแล้วอ่ะ
ครับ พบกับมดเขียวชมไพ Channel นะฮะเออวันนี้มามืดมามืด พี่เขียวเอาพี่เบี้ยนมา เอ๊
เอาอะไร
เว้ คอมแอร์ใช่ไหมพี่ไอ้นี่อะไร
ไม่ใช่
ไดชาร์จไดชาร์จ
<laughs> มั่ว
ตอนไปแข่งดิบเตียนพี่อู๊ดก็โมใส่ไดชาร์จที่พี่เขียวสองตัว
อ๋อ
แต่ว่าต้องถอดคอมแอร์ออกตอนนี้ก็เลยใส่คอมแอร์กลับ เอาไดชาร์จเก็บ
เชื่อ เชื่อบอกอยู่แล้วด้วย
<laughs> ว่า
ว่า
ไดชาร์ป
<laughs>
โดนแน่
ชาร์จอะนะ เอาแล้วเอาออกแล้วมันจะแรงเหรอทีเนี้ย เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
แรงน้อยกว่าเดิมนิดนึงอ่ะประมาณแบบ
เหรอ
ศูนย์จุด
โอ้โห
โอ้โห
แรงน้อยกว่า
ถ้ามันแรงน้อยลงเนี่ย เอฟ ซี ไม่ยอมนะพี่อู๊ด
<laughs> อันนี้เครื่องอะไรอะคะ โอ้โห นี่เหมือนแบบวัด ชีพจรอะไรสักอย่างเลยนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
วิธีของช่างแอร์
เหรอ
อืม
เอาไว้ทำอะไรไอ้เครื่องเนี้ย
เอาไว้ให้เขาถามนี่แหละว่าเอาไว้ทำอะไร
<laughs> ดูดิเครื่องเครื่องอะไรวะเนี่ย ปั่นไฟเหรอ
แว็กแว็กแว็ก
เหมือนของคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาล <laughs> ที่หัวเตียงอะ
เติมน้ำยา เช็คแรงดัน รั่ว
อืม
ไม่รู้ต้องให้พี่แกอธิบาย
เออเครื่องอะไร
เราก็ไม่รู้หรอกสูตรใครสูตรมัน
ไอ้เครื่องแว็กนี่เครื่องเดียวอะเครื่องที่เขาถอนขนหน้าแข้งมา
อ้าว
<laughs> ทุกคนครับวันนี้เรา
คนละแว็ก
พอแล้ว
เราจะได้ความรู้เกี่ยวกับการทำแอร์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้
แต่แต่บอกเลยบอก
<laughs> เพราะว่าช่างสายฮามาก
บอกเลยว่าขับออกไปพี่เขียวจะวนอยู่ตรงยูเทิร์นนี่แหละ
<laughs> ทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้สุดสายตาแน่นอน
<laughs>
เอ้บางคนลูกค้าก็เดินก็เดินไป ถอยรถเขาถามไอ้พี่ ต้องไปโบกลงโบกรถไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละถอยรถชนท้าย ไม่ใช่หรอกไปยืนดูประกัน ไปยืนดูโบกเสร็จยืนดูป๊าบ รับตาอะไรเรียบร้อย
<laughs> อ๋อเขากำลังดีใจเลยนะ โอ้โหช่างมาโบกรถให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆก็โบกแหละโบกดูก่อนแหละ แล้วก็หลักๆคือนั่นแหละดูนั่นแหละประกันนั่นแหละ
แหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้พี่เบี้ยนทำแอร์นะคะ ทำตลอดทำจนพี่อุ๊ดเบื่อ
ดอก
<laughs> เดี๋ยวมันถอด
โอ้
เดี๋ยวมันใส่
อีกแล้ว
เดี๋ยวมันอะไรแล้วแต่
เยอะอะไอ้ถ้าตั้งแต่ซื้อรถมาประมาณสักวันนี้กี่ปีแล้วเนี่ยหกเจ็ดปี
เออ
มันใช้น้ำยาแอร์ได้ประมาณห้าหกถัง
<laughs>
ทำบ่อยไม่บ่อยไม่รู้
มันเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยอ่ะพี่เบี้ยนอ่ะทำอยู่นั่นแหละ
เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นพี่เบี้ยนสายบันเทิง
<laughs> ตอนเนี้ย
ช่วงไม่ได้ไปปงไปป่าเนาะก็จะมีไฟใต้ท้อง แอล อี ดี ติดโอ้โหเต็มลำโพงลำโพง เดี๋ยวนี้ไม่เหลืออะไรเลย
นี่ไปดู เปิดเครื่องแล้ว
ไอ้เครื่องเครื่องแว็กแว็กคัมแว็กคัม
เวคคัม
แว็กคัมนี่คือดูดอากาศอ่ะให้มันเป็นสูญญากาศ
อืม อื
ตาม
อ๋อ
ม
ตามระบบก่อนนะ
ให้มันดัง
<laughs> จะได้สาระสักทีก็
ใช่ใช่ให้มันเป็นสูญญากาศ
เออพูดตามภาษาชาวบ้านเราก็ไอไอเครื่องแว็กอะไรนี่ที่ทำสุญญากาศนี่ก็คือถ้าถ้าบ้านผมก็เรียกเครื่องบวบอะนะ <laughs> หือหือก็มา อืม อ๋อว่าแล้วเดี๋ยวน้องน้อง <laughs> แว็กเท่าไหร่
อยากถีบ
แว็กน้ำยาไงแว็กน้ำยาแอร์
เครื่องเครื่องดูดอากาศใช่
ใช่ไหมฮะ
ดูด
ถ้าถ้าเราเอานิ้วไปอุดรูไว้เวลาเราเอาเอาเอามือออกจากรูนี่ออกออกมาฟับมันจะดังแบบยังไงพี่
โอ้มีสาระแล้ว จริง
ว่าช่างใส่ฮานะคะทุกคน
จริงๆมันเป็นเครื่องบวบไปเลย
ไม่ถามอะไรก็จะฮาตลอดเวลาเลย พี่เบี้ยนเคยเปลี่ยนอะไรนะ อะไรแอร์แล้วอะที่ของจริงเลยอะ
คอม
เออคอมแอร์
คอมแอร์
ไปหาซื้อกันอะนะ
อ่าตอนนั้นตอนนั้นเป็นเครื่อง
หลายหลายลูกแล้วตั้งแต
เครื่องวิทาร่า
่
หลายลูกมาก
พี่เนาะ
วิทาร่าใช่
เครื่องวิทา
ตั้ง
ก็อัพอะไอ้นั่นจากเลมหนึ่งตอนนี้เลมหกเลมเจ็ดแล้วอะ
ร่า
อือ
โอ้ย
เร็วมาก
หือ
เป็นไงพี่
ผมเร็วคอมมาก็อัพอัพเร็วครับ
โอ้โห
อัพเล่ม
การ์ดจงการ์ดจอแยกไหมเอาการ์ดจอแยกก็แยกหมดนะโอ้ย คลิกซ้ายคลิกขวาไหมเวลาใช้
ใช่
คนละคอม
คนละ อันนี้คอมเดิมใช่ไหมไม่ได้ซื้อใหม่
โอ้โห
โอ้โหซื้อแล้ว
เอาเรื่องเอาเรื่องจริงก็เรื่องเนี้ย
<laughs> ขอเรื่องจริงสักเรื่องนี้
โอ้โห ซื้อไป ลูกนี้ ไอ้ไอ้ลูกเก่าไปอะไรนะพี่เขียว
ลูกเก่าน็อกครับ คอมไม่มีแรงอัด
เออใช่ใช่
น็อกจากอุกหังและย่าเข้าไปปั่นติดพัดลม
อืม
เออไม่ใช่มันเป็นมันเอง
เนาะ
เออ
อันนี้ของอะไรเลยอันเนี้ยยี่ห้ออะไร
อันนี้
อืม
หลังจากที่เราพิจารณากันแล้วเราก็เลือกใช้คอมของ
จี
เอ้
น
ยเอาจีนแท้ไหมนี่พี่จีนแท้ๆนะ
จีนแท้
จีนแท้ๆ
จีนแท้ๆเลยเหรอ
เนี่ย
จีนแท้ๆก็เอาอยู่นะ
เห็นไหม อยู่ ยี่ห้อเออแต่แต่อันนี้ดียี่ห้อ อะไรนะเนี่ย
ตรงฟง
วิน
ไม่ใช่อ่าวินวินวิน
อีกแล้วนะ
วิน
อืม
ยี่ห้อวินใช้ได้อยู่ครับตรงนี้
ตอนที่เป็นของวิทาร่าเราเลือกใช้คอมของตงฟง
อืม แท้เหมือนกัน
ไม่ใช่ของจีนนะ
ไม่ใช่จีนไม่ใช่ เป็นของอะไรพี่
ก็ตองฟอง ชื่อบอกไม่แต่คนขายบอกใช่
เราเล่นของแท้ไง เล่นแท้ไปเลยอย่าไปเล่นคอมจีนเขาบอกอย่าไปเล่นโห
เขา ฟองแป้งอะนะ
เออป้องแป้งไม่ได้เรื่องหรอก
คนขายอะนะ
ใช่
ใช้แท้ไปเลยแท้ยี่ห้ออะไรพี่
ตองฟอง
โอ้โห ชื่อก็บอกอยู่
ใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้
เย็นเย็นเย็น ก็คนที่ซื้อเครื่องไปนะคุ้มบอกคอมตรงนั้นแหละว่า เครื่องเก่าแล้วนะ
เครื่องนั้นทั้งตัวใหม่แต่คอม
<laughs> โอ้ยแต่เครื่องนั้นไม่ได้มีปัญหานะ
โอ้ยเครื่องจี๊ดจัด
อืม
ได้
พิทาร่าตัวนั้นนะ
ตอนนี้ก็ไปอยู่กับกับน้องอีกคนหนึ่งน้องอีกคนก็ใช้เที่ยวเที่ยวสายอุทยานเที่ยว สายเมืองสายความเร็วอะไรเงี้ยเออเขาขับใช้
เออเขาโอเคไหม
ได้พังพังยัง
อย่างไม่พังพี่
<laughs> เขาโอเคไหม
โอเคมาก
หรอ
ครับ ก็ยังก็ยังคุยกันอยู่
ยังไม่พัง ยังไม่พังหรือพังแล้วยังไม่บอก
อืม
น่าจะเป็นอย่างที่สอง
กลัว กลัวเสียน้ำใจ
<laughs>
ได้ได้นะ แต่แต่น้ำมันคอมเพรสเซอร์หรอก
นี
เอ
่ เติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์แกบอก
โอ้พอดี
เรามาดูวิธีการทำแอร์นะคะ
อันนี้โบราณเลยนะเนี่ย
หรอ
เรื่องนี้ก็โบราณ
รุ่นโบราณเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็
คล้ายๆขนมเบื้องอะไรวะพี่ขนมเบื้องโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ขนมปักบัว
<laughs>
ใช่ โบราณเพราะว่า รุ่นใหม่ก็มีแต่ว่า ไม่ถนัดอ่ะ
อืม
อืม
นี่มัน มันได้เรียกอะไร two in one สองระบบ
อืม
อืม
เหมือนเหมือนมือถือก็สองซิมอ่ะ
อืม
อ่าเป็นไงพี่
ฟังก์ชัน
ดูดเข้าคายออก
ใช่
อ๋อ
ดูดด้วย ไอเป่าด้วย
โอ้โหแสดงว่ามันเป็นแว็กแบบสมบูรณ์แบบมากแบบ
ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ทั้งดูดทั้งเป่า
โอ้โห ดูดเป่าในตัวเดียวกันเลย
ใช่
มันหาซื้อที่ไหนพี่ผมจะหาซื้อไว้ที่บ้านบ้างเนี่ย <laughs> เริ่มชอบแล้ว
มันลมหลังเสียยัง
ยังครับ ไม่เสียหรอก
อันนี้ยังไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ไหว
มี เอฟ ซี แซวว่าพัดลมพี่เขียวสามตัวเลย คืออะไรบ้างน่ะ พัดลมสามตัว มีอะไรบ้างพี่เขียว
ผมของหม้อน้ำสอง
<laughs> จะ ติดบ้างไม่ติดบ้าง
รีเลย์ไม่ค่อยดีนะ ติดอยู่ตัวเดียว
อืม
ได้เปล่า
ส่วนตัวนี้เป็น
ดีเลยแล้วว่า
พัดลมแอร์
รีเลย์หมดเลยหรือสายกาวไม่รู้พี่
เดี๋ยวให้พี่อุ๊ดดูไปเลย
กาวมากกว่า
พอขยับมันก็ติด
แล้วก็นี่ของแผงแอร์
อันนั้นแอร์
ครับ
อันนี้หม้อน้ำ
ครับ
อืม เลยเป็นสามตัวเลย
รถพี่เขียวลุยน้ำได้แค่นี้
เวอร์ จริงเหรอ
จริงเพราะว่าสายระบายไอน้ำมันอยู่นี่
อ่ะแล้วแล้วตอนที่ลุยน้ำแล้วถ้าพัดลมมันปั่นอย่างเงี้ย มันจะอ๋อ
ก็ปิดไง
ต้องปิดก่อนลงใช่ไหม อืม พี่เบียนจะเย็นเฉียบแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวพี่เขียวก็จะเปลี่ยนอีกนะคะ <laughs> ตอนนี้อยู่ในช่วงอะไรเติมน้ำยาแอร์ นี่ใช่ไหม อันนี้ อันนี้นะคะ น้ำยาแอร์นะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเติมมันลงไป
ต่อไฟเลี้ยวแล้ว
ว่าว่าจะ
โอ้ย อื้อหือ
กลัวไม่ปลอดภัย
<laughs> ไฟเลี้ยวร้านนี้นะครับ นะ เข้าป่าแล้วเปิดเพลงแล้วเปิดไฟเลี้ยวด้วยนี่เต้นได้เลยนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ไฟเลี้ยวซิ่งกับ อะไรนะ daylight แล้วพี่ ไฟลีไฟลี ไฟลีทรง บี เอ็ม ตากลมบล็อก <laughs>